สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุข อี พี ที่ห้ากันแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่ร้านหม้อไฟเราปิดไปหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นเลยนะครับ ก็คือต้องทำแต่งานนะครับ ช่วงนี้งานเยอะมากนะฮะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้อัดคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หายนะ ไม่ได้หายนะครับ เนี่ยครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับอ่า มาอยู่กันที่แรงเงินสองแล้วนะครับ ก็คือเล่นอยู่นะ ผมก็เล่นอยู่นะครับ แต่ก็คือว่าเริ่มเริ่มเริ่มตันแล้วนะครับ ก็เพราะว่า ไม่ใช่ตันที่เกมนะครับ แต่ตันที่ตัวผมเอง เพราะว่ามันเริ่ม อ่า สำหรับตัวผมเองมันเริ่มซ้ำนะครับ มันเริ่มแบบเริ่มเบื่อละ เดี๋ยวก็คงถ้าเป็นคลิปหน้าคงจะเป็นเกมใหม่นะครับ อาจจะเอาเกมใหม่มาลงมาแทรกแล้วนะครับ ก็คือ วันนี้ก็ถือว่าส่งท้ายเกมนี้กันเลยนะครับ ก็คือ อาจจะแบบ อาจจะแบบนานๆทีอาจจะเข้ามาเล่น อาจจะอัดคลิปให้ผู้ชมเล่นบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบมาทำแบบซ้ำๆแล้วนะครับ เพราะว่ามันเริ่มเบื่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือโอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่แรงเงิน อ่า ที่แรงเงินสองนะครับ เนี่ยครับ เงินสอง ก็คือจะตันก็คือยังทองสามนะครับ นี่ก็คือแต่ก็คือเล่นมาเยอะมากนะครับ เล่นมาไกลละ แล้วก็เมนูอาหารนะครับ เมนูอาหารก็คือเนี่ย น้ำซุปอะไรเงี้ยก็เริ่ม เริ่มเยอะขึ้นนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยผมอัพเกรดเป็นห้าดาวนะครับ จากคลิปที่แล้วนี่ยังไม่เยอะขนาดนี้และยังไม่ตันห้าดาวหมดนะ ตอนนี้ก็คือผมอัพมา ตันแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือ เล่นมาไกลอยู่นะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่ เห็นไหม เยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ ส่วนน้ำจิ้มก็คือประมาณนี้ นะครับ แล้วก็หน้าร้านนี่ครับ ตกแต่งก็คือเนี่ยผมทำมาสวยมากนะครับ นี่ แล้วก็ภายในร้านนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในร้าน ห้องครัว อ่า ห้องครัวนะครับ แล้วก็นี่ครับ ส่วนห้องนี้ก็ยัง อ่า อาจจะเห็นเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าเราได้ทำการเปิดโซนนี้ครับ นี่ครับผม ก็คือโซนการแสดงนะครับที่ เนี่ยมีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะชาบูโต๊ะอะไรเงี้ย โต๊ะหมูกระทะ โต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ เข้ามาเนี่ย คือตอนนี้จะเหลือแค่โซนเดียวที่ยังไม่ได้เปิดก็คือโซนนี้ครับ เขาเรียกโซนอะไรผมก็จำไม่ได้นะ แต่คือว่าเนี่ยครับ มันต้องใช้ทองหนึ่งนะ ซึ่งการที่เราจะเก็บพวกนี้ก็คือว่าตอนนี้เริ่มยากขึ้นแล้วครับ คะแนนสิ่งอำนวยบริการและคะแนนอาหารนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะนี่นะครับ พนักงานของเราเนี่ย เนี่ย ช่วงนี้ก็คือยังไม่ค่อยได้อัพนะครับ นี่เห็นไหม ก็คืออัพเป็นบางส่วน ซึ่งแต่ก่อนผมจะไปเน้นเก็บอาหารใช่ไหม วันนี้เราก็เลยจะทำการเล่นตู้อันนี้นะครับ ซึ่งผมได้เตรียมเพชรไว้เนี่ย ห้าสิบ เพชรนะครับ ก็คือได้รับจากการดูโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็คือเนี่ย เราเล่นปุ๊บนะครับ ผมก็จะไปเอาแต่สมุดอย่างเดียวนะช่วงนี้ ก็คือเราต้องเก็บ อ่า คะแนนเขาเรียก อุ๊ย พลาดเหรอ <laughs> มัวแต่พูดนะครับ เราต้องเก็บคะแนนอาหารด้วย เอ้ย คะแนนบริการด้วยนะครับ ถึงจะทำให้แบบว่ามันแบบสามารถอัพไปที่แรงต่อไปได้ แล้วก็ การอัปเกรดร้านอะไรอย่างนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะ ช่วงนี้ก็คือแบบโอ้โหทั้ง เป็นหวัดเป็นอะไรด้วยนะครับ ก็อากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่มหนาวขึ้นมากด้วยก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ก็คือเป็นห่วงนะครับ แต่คือแบบผมนี่โอ้โหทั้งติดงานอดหลับอดนอนอะไรอย่างนี้นะ <laughs> คืองานเยอะมากนะครับ แล้วก็คอมนี่ก็คาดว่านะครับ น่าจะเป็น เดือนหน้านี่ก็คือจะได้แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเล่นเกมกันในคอมได้ละ และเกมในโทรศัพท์เราก็จะเล่นอยู่นะครับ ก็คือว่ามันก็สนุกไปคนละแบบเนาะ ช่องเราจะได้มีหลากหลายสีสันนะครับ ส่วนเกมใหม่ที่เราจะหามาเล่นกันเนี่ยก็คือผมกำลังหาหาอยู่นะ หาเกมที่มันน่าสนใจน่าเล่นนะครับ มันจะได้แบบไม่ซ้ำไม่น่าเบื่อกันเกินไปเนาะ โอเค ตาตานี้เราเก็บหมดนะครับ ซึ่งตาแรกๆเนี่ยเราจะได้ เราจะได้ อ่า เขาเรียกอะไรตั๋วทองเนี่ยเยอะมากนะครับ คือได้เยอะจริงๆ เนี่ย โห นึกว่าจะพลาดนะครับ <laughs> คือ นี่เลย โดนไหมวะ โอเคครับ ตอนนี้น่าจะเก็บหมดนะ ปึ๊บ สี่ร้อยสี่สิบนะครับ เนี่ย ก็คือเราสามารถ แต่ก่อนผมจะไปแลกไอ้พวกนี้เนาะ เนี่ย พวก องค์ประกอบอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาแลกสมุดเนาะ ก็คือใช้ทีละหนึ่งร้อยนะครับ แล้วเวลาเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็คือเราสามารถอัปเกรดพนักงานเนี่ย พวกนี้ได้นะครับ อย่างผมจะอัปเกรดอย่างนี้อ่ะ นี่นะครับ ก็ทำให้คะแนนบริการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้มันต้องการ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็คะแนนสิ่งอำนวยนะครับ ต้องการ สามพันเก้าร้อยหก นะครับ เออ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย พูดผิดนะครับ เนี่ย ก็คือเราต้องเก็บอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้แรงของเราเนี่ยไปถึงเงินหนึ่งนะครับ เงินหนึ่ง แล้วก็ไปที่ทองหนึ่ง ซึ่งอีกไกลเลยนะครับ เนี่ยต้องใช้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน สองพันสี่ร้อย เก้าพันแปดร้อย นะครับ คือแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็น่าจะเล่นกันนานนะ ผมถึงบอกว่า เออ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บกันไปดีกว่า ค่อยๆแบบ พอผมถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยอัดคลิปอัปเกรดอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ คงจะไม่เล่นแบบประจำวันละเนาะ อ่ะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นไอเกมจับ ตั๋วภาพด้วยนะ ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ เพราะว่าคือปกติก็คือเล่นกันจะเล่นแต่คลิปตุ๊กตาเนาะ แต่ทีนี้เราจะมาเล่นกันบ้าง อ๋อ พลาดอีกแล้วนะครับ ใช้ มันนี่ไม่ได้ใช้เมาส์เนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชินเลยนะครับ ก็คือแบบเล่นจิ้มหน้าจอสดๆเลยตอนนี้ <laughs> โอเค ซึ่งเพนกวินนี่โดนไอ้คุกกี้นั่นบังนะครับ เราต้องเปิดทางก่อนเนาะ อืม ประมาณนี้ครับ คือเล่นคีบตุ๊กตาเนี่ยสำหรับผมนี่คือง่ายสุดละ แต่เดี๋ยวเราเราจะไปลองเล่นอีกเกมหนึ่งมันไม่น่า มันน่าจะง่ายเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน โหคลิปโดนคุกกี้เหรอ <laughs> โอเค ถือว่าเปิดทางให้โล่งๆแล้วกันนะครับ โดนไหม โดนอยู่แหละ โอเค สวยงามครับ เนี่ยพอตาหลังๆนะครับ มันจะเริ่มได้ตั๋วน้อยลงนะครับ คือจะไม่ได้สี่ร้อยแบบแบบแรกละ เนี่ยมันก็จะได้ทีละเท่านี้นะครับ ซึ่งวันๆหนึ่งเนี่ย ถ้าถ้ามีเวลาก็คือเล่น ก็คือดูโฆษณาอะไรเสร็จเก็บเพชรไว้ห้าสิบเพชรเนี่ย ก็คือเล่น มันจะได้เล่นฟรีครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องใช้เพชรน่ะอีกห้าครั้งนะครับ ก็คือ ต้องพยายามเล่นแบบ ให้มันได้อะ <laughs> ก็ถึงจะแบบ เราจะสามารถแบบมีเออมีอะไรไปอัปเกรดอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตั๋วอะไรพวกนี้ก็หายากเนาะ ผมก็ไม่รู้นะบางคนเขาไวเขาเล่นกันไวมากก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ แต่ของผมเนี่ยเล่นแบบเนี้ยก็คือแบบถือว่าใช้เวลาเนี่ยต่อวันเนี่ยคือไปได้ทีละนิดทีละนิดเองนะครับ ยิ่ง แรงสูงขึ้นก็ยิ่งไปได้น้อยเนาะ โอเค เรามาเล่นเกมหลังนี้บ้างนะครับ คืออะไร ยังไงต่อ อ้าวก็คือแบบแค่นี้เองเหรอ <laughs> ทำไมมันมันดูง่ายจังเลยเดี๋ยวขอลองอีกรอบนะฮะ อ๋อ เข้าใจละ คือเราต้องจำด้วยเนาะ นี่อย่างนี้นะครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใช่ป่าวะ อ่านี่ครับ อ่าโอเค เข้าใจแล้วเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วนะฮะ อ่า เอ้ก็ง่ายอยู่นะเล่นง่ายกว่าไอ้เกมนั้นอีกนะครับ เกมตุ๊กตาผมอีกอะ <laughs> โอเค นี่แค่นี้เองนะฮะ เออเออง่ายครับ เล่นถือว่าเล่นง่ายอยู่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึง เดี๋ยวอีกรอบนึงเราก็เล่นให้หมดเลยแล้วกัน อ้าว มีน้ำซุปคนละแบบด้วย นี่ปะ โอเค นี่นะครับ ก็คือเนี่ย มันจะเนี่ยการเล่นโฆษณาก็คงเหลือศูนย์ก็คือว่ามันหมดละ เราก็แลกเลยครับ ตอนนี้ก็แลกไปได้เลยเนี่ย แลกยาวๆ โอเค ตอนนี้ก็มีสิบเก้าเนาะ สิบเก้า เราก็สามารถ อัพได้นะครับ ก็คืออัพไอ้คนที่มันยังเป็นเนี่ยยังไม่เคยมีดาวก็คืออัพไปเลย นี่อย่างนี้หนึ่ง แล้วก็หมดละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเกมใหม่อะไรมาเดี๋ยวผมรีบอัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมามีเวลาละ เอาไว้เจอกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชม กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ